สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านเครื่องมือช่างนะคะ มีสินค้ามารีวิวแนะนำลูกค้านะคะ วันนี้เป็นปั๊มแช่ไดโวนะคะ เป็นปั๊มแช่ไดโวขนาด 1 นิ้วและ 2 นิ้วนะคะ1 นิ้ว 1ในราคา 980 บาท 2 นิ้ว 1,480 บาทนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางส่งถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะมาดูสเปคเครื่องของ 1 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อบอนชินะคะบอนชิ 1 นิ้ว ตัวนี้ กำลังไฟนะคะ 370 วัตต์หรือครึ่งแรงนะคะ ดูดลึกได้ 8 เมตร ส่งสูงได้ 12 เมตรนะคะ ตัวนี้ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์นะคะ เสียบปลั๊กไฟบ้าน 220 โวลต์ มีสายไฟให้ 10 เมตรนะคะ สายไฟ 10 เมตร อัตราการไหลของน้ำนะคะ 2,850 รอบต่อนาทีนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายๆนะคะไม่ว่าจะดูดจากบ่อจากคลองจากบ่อปลาก็ใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะคะ เสียบปลั๊กไฟบ้านใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้ สายไฟ 8 เมตร ตัวเครื่องนะคะจะเป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะคะ ไม่เป็นสนิม ตะแกรงด้านล่างก็จะมีตะแกรง กรองฝุ่นกันเศษขยะเข้าไปนะคะ มอเตอร์เป็นมอเตอร์คอยล์ทองแดงแท้นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ เวลาใช้งานนะคะ ลูกค้าก็จุ่มลงไปในน้ำนะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อ เครื่องสเปคเครื่อง 1 นิ้วนะคะ ถ้าใช้สายยางก็ใช้สายยางขนาด 1 นิ้วได้เลย แต่วันนี้เราจะมารีวิวทดสอบกับเป็นท่อ PVC นะคะ ใส่ท่อ 6 หุนนะคะ ในราคา 980 บาทเท่านั้นนะคะ 1 นิ้ว มาดูตัว 2 นิ้วกันนะคะ 2 นิ้ว ตัว 2 นิ้วนะคะ 750 วัตต์นะคะ 2 นิ้ว 750 วัตต์กำลังไฟ 750 วัตต์ส่งสูง ตัวนี้จะส่งสูงได้ถึง 16 เมตรเลยนะคะ 750 วัตต์ 1 แรงเลยนะคะ สายไฟก็จะมีให้ 8 เมตรเหมือนกันนะคะ สายไฟ 8 เมตร ดูลึกได้ 8 เมตรนะคะ อัตราการไหลของน้ำตัวนี้ กำลังรอบ 2,850 รอบต่อนาทีนะคะ ตัวนี้ ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ 1 นิ้ว 2 นิ้ว 1 แรงนะคะ ก็จะมี ตัวต่อให้นะคะ เป็นหัวทองเหลืองอย่างดีนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะรีวิวกับ ท่อ 2 นิ้วให้ลูกค้าดูนะคะ ตัวเครื่องก็จะเป็นอลูมิเนียมอย่างดี มอเตอร์ก็จะเป็นคอยล์ทองแดงนะคะ ตัวนี้มอเตอร์ทองแดงก็จะมีตะแกรงกันฝุ่นให้นะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้ใช้กับบ่อปลาอ่างปลาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการใช้งานได้เลยนะคะ มาดูตัว 2 นิ้วกันก่อนนะคะ สำหรับ 2 นิ้วนะคะ ก็ใช้ท่อ PVC 2 นิ้วสวมได้เลยนะคะ วันนี้เราทดสอบกับท่อ PVC 2 นิ้ว แล้วก็เสียบปลั๊กไฟบ้านนะคะ อันนี้ก็ใช้งานง่าย ๆเลยนะคะสุ่มลงในถังน้ำนะคะ หรือว่าลูกค้าจะไปใช้กับบ่อปลา อ่างปลาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะคะ เราไปดู น้ำกันนะคะ ว่าจะไหลแรงขนาดไหนนะคะ เวลาใช้งานเราก็ ให้เครื่องอยู่ ในน้ำนะคะ ให้น้ำท่วมตัวเครื่องนะคะ ดูไหลของน้ำนะคะ2นิ้วแรงมากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสั่งซื้อก็สามารถแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะคะ ดูดเร็วมากนะคะ2นิ้ว เดี๋ยวต่อไปเรามาดูรีวิวการใช้งานของ1นิ้วนะคะ เดี๋ยวมาชม รีวิวการทดสอบกับ เครื่อง1นิ้วนะคะ ตัวนี้เครื่อง1นิ้วเราก็ต่อกับท่อ PVC 6 หุ่นนะคะ หรือว่าสายยาง1นิ้วได้เลยนะคะนี่เราเสียบปลั๊กไฟบ้านไว้แล้วนะคะ เปิดสวิตช์นะคะ มาชมกันนะคะ น้ำจะแรงขนาดไหน เวลาใช้งานก็จุ่มให้ น้ำท่วมตัวเครื่องนะคะ เครื่องกำลังทำการดูดนะคะรอสักพักนะคะ เดี๋ยวเรามาชม รีวิวสาธิตการใช้งานกับเครื่อง1นิ้วนะคะ อันนี้เราต่อกับท่อ PVC 6 หุ่นไว้แล้วนะคะ หรือว่าลูกค้าจะใช้กับสายยางก็ได้นะคะ เป็นสายยาง1นิ้วก็ต่อเข้าตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้เราเสียบปลั๊กไฟบ้านไว้แล้วนะคะ เราเปิดสวิตช์เนาะ แล้วก็จุ่ม เวลาจุ่มก็ให้ท่วมน้ำท่วมตัวเครื่องนะคะ ดูน้ำไหลนะคะ แรงมากๆเลยนะคะ ลูกค้าดูนะคะ น้ำก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือ1นิ้วนะคะ ขนาดเครื่อง1นิ้วใช้กับท่อ PVC 6 หุ่นนะคะ ดูกับบ่อน้ำอ่างปลาหรือว่าจะเป็น ใช้กับการเกษตรใช้รดน้ำต้นไม้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะคะ ขนาด1นิ้ว980 บาทนะคะ2นิ้ว ราคา 1,480 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ